ก่อนนะคะทุกคนหน้าจิ๋วเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องสิวนะคะ รอยสิวเนี่ยคือหนักมาก รวมถึงปัญหาความเหี่ยวความย่นนะคะ เนื่องด้วยแบบอายุอานามก็เริ่มจะมากขึ้นแล้วนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าทุกปัญหานี่คือแทบจะมาอยู่บนหน้าจิ๋วหมดเลยค่ะ จริงๆตอนนั้นก็คือเครียดมากค่ะทุกคนเพราะว่าปัญหาหน้าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่เนาะแล้วจิ๋วนะคะก็เลยแบบไปทำการ search ค่ะใน Facebook ค่ะ
จนมาเจอตัวนี้ค่ะ Marine Skincare Rose Serum เพื่อนจิ๋วหลายคนเนี่ย confirm ว่าดี จิ๋วก็เลยลองเปิดใจค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะใช้มาสักพักแล้วเนี่ยก็รู้สึกได้เลยค่ะว่าที่เห็นชัดสุดๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องของสิวนั่นเองค่ะตอนนี้คือหน้าจิ๋วเนี่ยสิวหายหมดแล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะเขายังช่วยในเรื่องของริ้วรอยค่ะฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ รวมถึงรอยสิวที่ตอนแรกสิวเนี่ยมันทิ้งรอยไว้ด้วย และที่ชอบค่ะก็คือเขาให้ความแบบว่าหน้าฉ่ำหน้าวาว และเขานะคะให้ความใสแล้วก็ขาวขึ้นตั้งแต่ขวดแรกที่ใช้เลยค่ะ จิ๋วทาตัวนี้ตัวเดียวนะคะ หน้าขาวใสขึ้นในหนึ่งขวดคือชอบมากค่ะ ตอนนี้คือรู้สึกมั่นใจในหน้าสดของตัวเองมากๆเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาคล้ายๆกัน หรือว่าอยากจะบำรุงให้หน้าขาวใสจิ๋วแนะนำตัวนี้เลยค่ะ จบในขวดเดียวโรสเซรั่ม